นั่นมันออกจากสาพี่น้องมันออกจากสา ปลาลูกคอกหน่อย น้ำไหลโอ้ปัญญาหุ่นละมันบืนไปน้ำน้ำนะ ปึ๊บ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  มันดิตกสาบ่แม่จับก่อน ไปบัดนี้ค่อยย่างบัดนี้ เวลาพุ่นละน้ำออก พุ่นละน้ำออกสาเปียกหอยใส่รองเท้าตัว เปียกเบิดเหรอ ไปกัดจับปลาครับผม ในป่าหน่อย ฮึบโอ้ยตาเป็นผู้เก็บขึ้นกับของมันผู้เก็บลง ไอ้เขาไม่น้ำหรอกค่ะสดชื่นแล้ว สดชื่นแล้วป้าดคือได้ยินคักแน่แถวเฮาแม่
ไป
ว่าอื่นก็คนที่อื่นว่าอื่นเอาใส่ใส่ให้พี่น้องปลาคอน้อยบินขาเออโอ้ยบินขามนี่เด้ กัดแม่ปล่อยเสียเหรอ อืมปล่อยไปเหรอเอ้า นั่น ได้เตียกหอย ปลาหน่อยขามคูกันนะครับ นั่นมันออกจากสาพี่น้องมันออกจากสา ปลาลูกคอกหน่อย น้ำไหลโอ้ปัญญาหุ่นละกันนะครับ นั่นมันออกจากสาพี่น้องมันออกจากสา ปลาลูกคอกหน่อย น้ำไหลโอ้ปัญญาหุ่นละมันบืนไปน้ำน้ำนะ ปึ๊บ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  มันดิตกสาบ่แม่จับก่อน ไปบัดนี้ค่อยย่างบัดนี้น้ำท่วมคูแล้ว น้ำท่วมคูแล้วอากาศสิพาไปเบิ่งน้ำไหล โอ้ยเหยียบหอย เอาที ยางมันที่ตกสา ไปบัดนี้ไป เออ อาเบิ่งเขาอีเตียเอากัดได้พุ่นน่ะ ถ่วมคูหรอเขาอี ตาเอ้ยตาโอ้ยตาเอ้ยตา
ไป
ปลาหน่อยไปเอาไปฝากยายมันตายหรอ มึงรู้ กำกำไปเรากันเด้อพี่น้อง พ่อยาย
เนี่ย
ปลาลูกคอกออกเอาใส่มาใส่เนี่ย ปลาลูกคอกตายแล้วโอกาส โอ้ยไปเตะหอยไปทั่วที่ทั่วเด็ก
โคกน้อย
มันขามคูเนี่ย
หางคู
เอิ้นพ่อตา
กาเอ้ย
เอิ้นละพูดละน้ำออก พูดละน้ำออกซา เปียกหมดหรอ นกบินยามมื้อเช้า เปียกหมดแล้ว
ฮะ
โอ้ปลาคอออกดิปะนี่ อืมปลาคอสิออกดิปลาคอเงี้ยนสิออกไปบัดนี้ไป เวลาพูดน้ำออก พูดน้ำออกซาทิ้งเอาทิ้งรู้เอาทิ้ง
ยำ
โอ้ยตาเก็บขึ้นจากให้นะเจ้าของถิ่มลงให้นะ มันงึดเถอะบัดนี้ เออบ่งเข่างามๆแม่จับแม่จับน้ำไหล น้ำสาบ่จับบ่ได้ คอยย่างไป น้ำไหลเออแม่จับเบิ้งไปโอ้ยเธอก็ไปพุ่นเนี่ยเหือย่างไปพุ่นไม่เห็นหยังเอา
น้
เอาเฮ็ดหยัง ไปย่าง เวลคนที่เอารถหน่อยเฮา พุ่นละบ่ใส่จังได พุ่นละพุ่นละน้ำออก พุ่นละน้ำออกสา ฮึบโอ้ยตาเป็นผู้เก็บขึ้นเจ้าของมันผู้เก็บลงแม่เขาไม่น้ำแล้วค่ะสดชื่นแล้ว สดชื่นแล้ว
โคกน้อย
มันขามคูเนี่ย
หางคู
เอิ้นพ่อตา
กาเอ้ย
กันน้องกัน นั่นมันออกจากสาพี่น้องมันออกจากสา ปลาลูกคอกหน่อย น้ำไหลโอ้ปัญญาหุ่นละเดี๋ยวยังเต็มถ่วมคู บ่แม่นสุกต่ำๆเด้พี่น้อง สูงเติบ เอาอีเตีย เอา ไปปลา นั่นมันออกจากสาพี่น้องมันออกจากสา ปลาลูกคอกหน่อย น้ำไหลโอ้ปัญญาหุ่นละ เปียกยังเต็มถ่วมคู บ่แม่นสุกต่ำๆเด้พี่น้อง สูงเติบ เอาอีเตีย เอา ไปปลา นั่นมันออกจากสาพี่น้องมันออกจากสา ปลาลูกคอกหน่อย น้ำไหลโอ้ปัญญาหุ่นละ เปียกบ่หรอ นกบินยามมื้อเช้า เปียกหมดแล้ว มันบืนไปน้ำน้ำเด้นะ ปุ๊บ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  มันสิตกสาบ่แม่จับก่อน ไปบัดนี้ค่อยย่างบัดนี้
ฮะ
โอ้ปลาคอออกดิบัดนี้ อืมปลาคอสิออกดิปลาคอเงี้ยสิออกไปบัดนี้ไปมันเห็นคนนั่นฝ่าฝ่าดินลงไปดึ๊ด เดี๋ยวมันปีนขึ้นมาวะ ไปไปไป ไปบัดนี้ไป ปีนขึ้นมา ทางนี้แหงงามพี่น้อง คุณทางนี้นี่งามฝากหัวไป ลงไปเห็ดหยัง เอามันเห็ดหยังนี่เอา มันเห็ดหยังเอา เอาเห็ดหยัง ไปยัง เวลคนที่เอารถหน่อยเฮา คุณหล่อบ่ใส่จังได ฮึบโอ้ยตามันผู้เก็บขึ้นเจ้าของมันผู้เก็บลง แหมเขาไม่น้ำแล้วค่ะสดชื่นแล้ว สดชื่นแล้วตา ตา ตาเบียน ไอ้กระเด้อพี่น้องพ่อพ่อใหญ่ ปลาลูกคอกออกเอาใส่มาใส่เนี่ย ปลาลูกคอก ว่าได้เอิ้นตามไหม ยางมันที่ตกสา ไปไปไป เออ อ้าบางเขาอีเตียเอากัดได้พุ่นน่ะ สวมคู่หรอเขาอีคุณแม่ ถ้าเกิดเอียงมายัง
ปู
นี่แม่ยางไป ใส่รองเท้าอยู่นี่โอ้ย เนาะ ยางมันที่ตกสา ไปไปไป เออ อ้าบางเขาอีเตียเอากัดได้พุ่นน่ะ สวมคู่หรอเขาอี ตายแล้วเอากัด โอ้ยไปเตะหอยไปทั่วที่ทั่วเด็ก ฮึบโอ้ยตาเป็นผู้เก็บขึ้นเจ้าของมันผู้เก็บลงแหมเขาไม่น้ำหรอกค่ะสดชื่นแล้ว สดชื่นแล้วพี่น้องได้ปลาหน่อยตัวหนึ่ง หันหน้าสวัสดีครับขอบคุณพี่น้องที่รับชมคลิปนะครับเดี๋ยวเรารับชมคลิปขอบคุณมากๆครับ มาเบิ่งออกตา ตา ตาเบียน พี่น้องได้ปลาหน่อยตัวหนึ่ง หันหน้าสวัสดีครับขอบคุณพี่น้องที่รับชมคลิปนะครับเดี๋ยวเรารับชมคลิปขอบคุณมากๆครับ มาเบิ่งออกพี่น้องได้ปลาหน่อยตัวหนึ่ง หันหน้าสวัสดีครับขอบคุณพี่น้องที่รับชมคลิปนะครับเดี๋ยวเรารับชมคลิปขอบคุณมากๆครับ มาเบิ่งออกมันเห็นคนนั่นฝ่าฝ่าดินลงไปดึ๊ด เดี๋ยวมันปีนขึ้นมาวะ ไปไปไป ไปไปนี่ไป ตีนขึ้นมาเด้แต่ขอหน่อยบืนขามพี่น้อง
อะไร
เอาเอาเที่ยวเที่ยว เอินตาบ่ได้ยินดอกตาตาบ่ได้ <laughs> คิดว่าเธอสิจับใจ ไปแล้วเห็นว่า น้องไปกันเด้อพี่น้องพ่อพ่อใหญ่
เย้
ปลาลูกคอกออกเอาใส่มาใส่เนี่ย ปลาลูกคอก เวลาพูดน้ำออก พูดน้ำออกสาออกจากสา สาเต็มแล้วพี่น้องเต็มแล้ว
อาปา
ว่าแม่จับแม่จับ แม่จับลองดูธรรมชาติยุง ออกจากสา สาเต็มแล้วพี่น้องเต็มแล้ว
อาปา
ว่าแม่จับแม่จับ แม่จับลองดูธรรมชาติยุง ไปกันเด้อพี่น้องพ่อพ่อใหญ่
เย้
ปลาลูกคอกออกเอาใส่มาใส่เนี่ย ปลาลูกคอก ฮึบโอ้ยตาเป็นผู้เก็บขึ้นเจ้าของมันผู้เก็บลงแหมเขาไม่น้ำหรอกค่ะสดชื่นแล้ว สดชื่นแล้ว ตายแล้วเอากัด โอ้ยไปเตะหอยไปทั่วที่ทั่วเด็ก
โคกน้อย
มันขามคูเนี่ย
หางคู
เอิ้นพ่อตา
กาเอ้ย
สวมคู่แล้วน้ำ สดชื่นเขาน้ำไหลตกปุขึ้นเนี่ยน้ำไหลแม่ น้ำกันเด้อพี่น้องพ่อพ่อใหญ่
เย้
ปลาลูกคอกออกเอาใส่มาใส่เนี่ย ปลาลูกคอกปลาคือได้ยินคักแน่แท้เฮาแม่
ไป
ว่าอื่นก็คนสิอื่นว่าอื่นเอาใส่ใส่ให้พี่น้องปลาคอน้อยบินขาเออโอ้ยบินขามนี่เด้ ปลาคือได้ยินคักแน่แท้เฮาแม่
ไป
ว่าอื่นก็คนสิอื่นว่าอื่นเอาใส่ใส่ให้พี่น้องปลาคอน้อยบินขาเออโอ้ยบินขามนี่เด้ ยางมันที่ตกสา ไปไปไป เออ อ้าบางเขาอีเตียเอากัดได้พุ่นน่ะ สวมคู่หรอเขาอีกัดไม่ปล่อยเสียหรอ อืมปล่อยไปหรอเอ้า นั่น ได้เตียกหอย ปลาหน่อยขามคู่ ยางมันที่ตกสา ไปไปไป เออ อ้าบางเขาอีเตียเอากัดได้พุ่นน่ะ สวมคู่หรอเขามันเห็นคนนั่นฝ่าฝ่าดินลงไปดึ๊ด เดี๋ยวมันปีนขึ้นมาวะ ไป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 นี่ไป ปีนขึ้นมา ยางมันที่ตกสา ไปไปไป เออ อ้าบางเขาอีเตียเอากัดได้พุ่นน่ะ สวมคู่หรอเขาอีเตีย ปลาหน่อยได้ปลาหน่อยตัวนึง โอ๊ย ตายแล้วเอากัด โอ้ยไปเตะหอยไปทั่วที่ทั่วเด็ก ทางนี้แหงงามพี่น้อง คุณทางนี้นี่งามฝากหัวไป ลงไปเห็ดหยัง เอามันเห็ด